ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีเป็นแฟนลุยสาม Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องลุยสาม Channel นะครับ มื้อนี้มาเบิ่งเครื่อง สูบน้ำนะครับแล้วก็ท่อพญานาคนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นเครื่องแบบใดรุ่นใดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกัน ครับนี่แหละครับเป็นเครื่องสูบน้ำ นะครับที่ติดกับ ท่อพญานาคนะครับท่อพญานาคตัวนี้จะเป็นขนาด4นิ้วนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้มีขนาด7แรง นะครับที่มี มือดึงสตาร์ท นะครับแล้วก็ เป็น สวิตช์ปิดเปิดนะครับหรือสวิตช์สตาร์ท จะมี2ระบบนะครับเป็นยี่ห้อของทันเนอร์ Hunter นะครับ Hunter นะครับตัวนี้ใส่ น้ำมัน
ฮะ
อันนี้ใ
แล้วใส่ถิ่มลงพี่ไหมเออถิ่มลูกซื้อพี่อะตัวซื้อต้นมันพี่
ส่น้ำมันเบนซิน นะครับ เครื่อง7จังหวะ
เออนั่นละถิ่มลงถิ่มลงเลย
7แรง นะครับ Hunter 210เนี่ยครับเดี๋ยวจะมาลองประสิทธิภาพเขาเบิ่ง นะครับแล้วก็ต่อด้วย ท่อนะครับ ท่อผ่าท่อทรง นะครับขนาด50นะครับ50เมตรเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับว่า ประสิทธิภาพของเขามันสิเป็นยังไง นะครับในเครื่องสูบน้ำรุ่นนี้ กับราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ อันนี้ติดตั้งเอามาว่างซื่อนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันว่ามันสิเป็นยังไง โดยเฮาบ่ได้ล็อกหยังนะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเบิ่งนะครับ
มันต้องเปิดสวิตช์นี่ไหมหรือไม่ต้อง น้ำมันสีถ่วมเลย มาเบิ่งวิธีการเปิดเขาเหมือนกัน
ต้องถิ่ม ต้อง
บ่เป็นหยังหรอก เรียบร้อยแล้วครับ น้ำไหล กระชูด โอ้น้ำรั่ว
แม่นเครื่องมันไหลลงข้างล่าง
เดี๋ยวไปเบิ้งครับพี่น้องครับ
เครื่องเป็นไหลลงข้างล่างบ่
พอเต็มแล้ว
มันลง
โอ้เต็มทอดีครับ พี่น้อง สุดยอดเลย สายตัวนี้จะเป็นสาย50นะครับ50เมตร เดี๋ยวไปเบิ้งปลายสายเอา เดี๋ยวเบิ้งปลายสายนะครับ ปลายสายมันจะเป็นยังไง ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับพี่น้อง พูดแล้วครับโอ้ยน้ำไหลจกๆเลย น้ำไหลจกๆเลยครับพี่น้องครับ โอเคครับสุดยอดเลย พูดแล้วครับ ตัวมันหลายโค้งบนเนาะ มันยาวบวด ครับ น้ำเต็มท่อเลยครับพี่น้องครับสุดยอดเลย ตัวนี้ขนาด7แรงครับ
ปิดก่อนนะ ปิดก่อน นั่นบ่ได้เด้
เครื่องแห้งครับพี่น้องครับสุดยอดเลย ขนาดท่อ4 นิ้วนะครับ อันนี้สายทรงนี่สีเงา รวมมัน50 เมตรนะครับ โอเคครับพี่น้องครับนี่แหละสุดยอดเลย พี่น้องครับเป็นจังใดกันแน่ครับในเรื่องของ เครื่องสูบน้ำนะครับ ขนาด7แรงนะครับเครื่องสูบน้ำพลังแรงแต่ ราคานี่ ถูกจริงๆครับราคาถูกราคาย่อมเยาเนาะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับก เอาของถูกนะครับของดีมานำเสนอพี่น้องนะครับ นะครับคันผู้ใดสนใจนะครับก็ลองสอบถามเขาเบิ่งด้วยครับ ของถูกนะครับของถูก รวมทั้งท่อทรงตัวนี้สามารถ6 นิ้ว6 นิ้ว5 นิ้ว6 นิ้วนะครับสบายเลยนะครับดันได้สบายเลยนะครับเครื่องสูบน้ำนะครับส่วนการติดตั้งนะครับการติดตั้งก็ง่ายครับติดตั้งง่ายแล้วก็ขนไปสูบน้ำก็ง่ายนะครับโดยบ่ยุ่งยากเลยบ่ต้องใส่หลัก บ่ต้องใส่ อีหยังมาค้ำมายันนะครับมาล็อกนะครับเอาไปว่างปุ๊บสตาร์ทปั๊บดูดปั๊บได้เลยนะครับนั่นคือ เครื่องสูบน้ำนะครับที่ติดกับ ท่อพญานาคนะครับโอ้เจ็ดแรงดูดได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ พี่น้องก็ลอง หาซื้อนะครับหาซื้อได้หรือ จะสอบถามเขามาได้นะครับ สอบถามเขามาได้ราคานี่ ถูกจริงๆครับถูกจริงๆ นะครับเนาะเอามาเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ